สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิก FC พี่น้อง ทั่วทิศทั่วไทย พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกที่รักทุกท่าน ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้นะครับ <coughs> วันนี้หวยลาวพัฒนา มาตามต่อนะครับ มาตามต่อหวยลาวรอบวันพุธนะครับ วันพุธที่ 23 กันต่อไปนะครับ หลังจากวันจันทร์ที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ คืออันนี้นะครับ อันนี้คือรอบวันจันทร์ที่ 21 ที่ผ่านมา หงายหลังตึงไปเลยนะครับ ตัววิ่งรูดไม่มาเลยนะครับ ตัวจับประกบคู่ ไม่มาเลยนะครับ ส่วนตัว คู่ 3 ตัวนะครับ คู่ 3 ตัวก็ ไม่เข้าไม่ติดเลยนะครับ แต่มาติดตัวเดียวตัวนี้ครับ วิ่งล่าง 9 นะครับ มาตัววิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างถ้าสมมุติว่างวดที่ผ่านมาถ้าสมมติว่า นำ9ไปวิ่งหรือไปรูดนะครับ ก็จะได้ 2 เด้งเลยนะครับ โดยรางวัล ลาวพัฒนารางวัล 6 ตัวเลขที่ออก 542 542 989 นะครับ989 กับ 989 นะครับ 3 ตัวบน 2 ตัวล่างออก 29 นะครับ ก็ มาเข้าตัวนี้ครับ เข้าตัวนี้เป็นตัวกลับนะครับ มาตัวกลับ มาตัวกลับตัวนี้ก็ได้เน้นให้อยู่นะครับ เน้นให้ที่ 94 และ 92 นะครับ วันนั้นนะครับ 2 ตัวล่างนะครับ ก็ปรากฏว่า มา 92 นะครับ มาตัวกลับนะครับ มาตัวกลับที่ 92 นะครับ มันออก 29 2 ตัวล่างนะครับ ส่วน 95 นะครับ ก็ได้วางให้ อยู่เช่นกันนะครับ แต่ ไม่ได้เน้นนะครับ ตัวที่เน้นจริงๆก็มี 94 กับ 92 นะครับ ปรากฏว่า มาที่ตัวกลับ 2992 นะครับ เข้าตัวกลับตัววิ่ง ล่างก็มาตามคาดนะครับ วิ่งล่าง 9 ก็มาที่ 9 นะครับ มาที่ 9 2 ตัวล่างออก 29 นะครับ วางให้ 94 92 นะครับ เน้นที่ 94 92 ครับ มันมา 92 ตัวกลับนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับมาตามต่อกันครับมาตามกันต่อไปนะครับ เลือดนักสู้นะครับยังไงก็ต้องสู้กันต่อนะครับ งวดที่มันเข้านะครับมันก็เข้าแบบ ตรงๆเลยนะครับอย่างเช่นงวดของวันศุกร์ที่ วันศุกร์ที่18นะครับวันศุกร์ที่18ที่ผ่านมานะครับมันก็ไปเข้าที่41ตรงๆนะครับ3ตัวเข้าตัวโต๊ด741นะครับ งวดไหนที่มันเข้ามันก็เข้าได้แบบนั้นนะครับแต่งวดไหนมันไม่เข้า ก็ต้อง ยอมรับนะครับยอมรับความพ่ายแพ้ความผิดพลาดนะครับ เราก็ต้องมีเอาตัว กันความผิดหวังเอาไว้ด้วยนะครับ อย่า ตั้งเป้าเอาไว้สูงมากเกินไปก็คือ กันความผิดพลาดเอาไว้ด้วยนะครับ กันความผิดพลาดผิดหวังมา มันถึงจะไม่ได้ผิดหวังไปมากนะครับสำหรับ การออกผลรางวัลเป็นที่เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วก็ ตัวเลขมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ต้องมางวดไหนมันหลุดก็ต้อง ปล่อยผ่านมันเลยไปนะครับมาติดตามเอางวดใหม่ กันต่อไปนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับตราบ ใดที่ หวยลาวพัฒนายังคงมีการออกผลรางวัลนะครับถ้าเรายังไม่ถอดใจนะครับเราก็ต้องมาตามต่อนะครับ งวดไหนที่มันเข้านะครับมันก็เข้าแบบ ทำให้เราแบบ ตาตึงติดตาติดใจยังไม่จบไม่หายนะครับสำหรับงวดที่ วันศุกร์ที่18นะครับ วันศุกร์ที่18ที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าเข้าตรงๆ หวยลาวพัฒนานะครับ เข้าตัวตรงๆกันไปเลยนะครับก็ ส่วน3ตัวก็ไปเข้าตัวโต๊ดนะครับ ลาวพัฒนา สูตรพ่อครูค้ำคูณพารวยนะครับ วิ่งบนไม่ละไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับแต่มันไปเข้าวิ่งล่างอยู่นะครับ เข้าวิ่งล่างเข้า9นะครับก็ต้องมาตามกันต่อไปนะครับ วันพุธเนาะ วันพุธนะครับ วันพุธที่23ใช่ไหม หวยเราวันพุธที่23นะครับ วันพุธที่23ตุลาคม2567นะครับงวดนี้นะครับวางตัววิ่งรูดนะครับ วิ่งรูด งวดนี้นะครับวางไว้ที่ วิ่งรูด6นะครับวิ่งรูดวางไว้ที่6วางไว้ที่6รอง8กับ9นะครับงวดนี้ จะวางตัวเลขแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขมัน ทั้ง3ตัวนี้นะครับ ตัวเลขทั้ง3ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่ ชนเด่นทั้งหมด ทุกสูตรนะครับ ชนเด่นทั้งหมดทุกสูตรเลยนะครับ เด่น6เด่น8เด่น9นะครับเด่น6รอง8กับ9นะครับโดยวางตัวเน้นวิ่งรูดที่6นะครับ วางตัววิ่งรูดที่6วันนี้ก็ วงกลมให้ไปเฉยเลยนะครับ วงกลมให้ไปก่อน ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับวงกลมที่6ตัวเดียวนะครับงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับรอง8กับ9นะครับ มาดูตัวประกบคู่กันนะครับตัวประกบคู่ระหว่างถ้าวิ่งรูด6นะครับ ฟันที่6รองตัวรอง8กับ9นะครับตัวประกบคู่จะวางไว้ดังนี้นะครับ ประกบคู่2ตัวบน2ตัวล่างกันไปเลยนะครับก็เลยคู่แรกนะครับ08เนาะวางตัวแรก08 38วันนี้เมจิก ปากกาเมจิกนะครับ ปากกาเมจิกไม่ได้ติดกระเป๋ามาเลยนะครับ มีแต่ปากกาหมึกแห้งนะครับวันนี้ขอใช้หมึกแห้งนะครับ ขอใช้หมึกแห้งในการ เขียนแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับ0838 0838 58นะครับ08ชุดต่อมา36นะครับชุดที่ติด6นะครับก็จะมีที่36นะครับ36 16 06 36 16 06 02นะครับ02 12 52 92นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คู่ชุด10คู่ชุดงวดนี้จะวางให้ตัวแหน่งตำเลขตัวแหน่ง ตำแหน่งตัวเลขดังนี้นะครับก็1หลัก6หลัก6หลัก8หลัก2หลัก6หลัก8หลัก2 9หลัก9หลัก9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลัก9จะมีเลขอะไร90 97 98สิ96 90 96 90 92นี่ไง92 96 90 92 96 90 92 08 38 58ถ้าหลัก8ถ้าหลัก3ก็จะติดไว้ที่36 6อยู่หลักหน่วย36 16 06กับ96นะครับถ้าหลัก6นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าเด่นหลัก6 3 6 1 6 0 6 9 6นะครับ ถ้าหลัก8นะครับหลัก8ก็ มี08 38 58นะครับถ้าเด่นหลัก8นะครับแต่ถ้าเด่นหลัก9นะครับก็จะมี96 90 92นะครับ96 90 92 91ไม่จับ เนาะ91ไม่จับ1 2 3 4 4 3 12คู่ชุดวางไว้13คู่ชุดพอ12คู่ชุดพอนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังมานี้นะครับ ตัวเลขถ้ามัน ไม่ไปถึงรอบวันตามที่สังเกตดูนะครับถ้าไม่ไปถึงรอบวัน ศุกร์เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ไปถึงรอบวันศุกร์ปลายสัปดาห์เนี่ยนะครับตัวเลข ยังเป็น ปัญหายึกยึกยักยักอยู่นะครับดูเหมือนจะเข้าไม่เข้าจับคู่ก็ไม่จบครบเต็มสูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับจะขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรอลุ้นทุกวันศุกร์นะครับ จะสังเกตดูว่าทุกวันศุกร์เนี่ยตัวเลข มักจะเข้าดี เป็นประจำเรื่อยมานะครับวันศุกร์ทุกวันศุกร์ปลายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ตามที่สังเกตดูนะครับ ก็จะปรากฏว่ามาที่รอบวันศุกร์นี่บ่อย แล้วก็ชอบจะมาตัวที่ชุด ตรงๆนะครับ มันจะเป็นในแนวนั้นจริงๆหรือว่าเป็น เฉพาะ ในรอบที่เราสงสัยหรือเปล่านั้นเราก็มา รอลุ้นดูกันนะครับ มารอลุ้นดูกันดูว่า ในรอบของวันศุกร์ในทุกวันศุกร์เนี่ยนะครับ มันจะใช่ไหมนะครับมันจะตรงตามที่ ได้คาดการเอาไว้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเมื่อวันศุกร์ที่ 18 ที่แล้วมานะครับก็ วางไว้ที่ เลขเด่น4กับ1นะครับเลขเด่น4กับ1ฟันที่เลข4นะครับก็ปรากฏว่ามาที่41ตรงๆ41เม็ดเดียวชุดเดียวเลยนะครับ อันนี้นะครับนี่คือรอบของวันศุกร์ที่18ตุลาคมนะครับ วางไว้แบบนี้นะครับก็มาแบบนี้จริงๆนะครับ เม็ดเดียวชุดเดียว41นะครับ ที่เน้นให้นะครับส่วนเลขโต๊ดนั้นก็มาที่ ตัวกลับครับมาเลขโต๊ดนะครับ รางวัลออก741นะครับวางให้147นะครับ นั่นคือรอบของ วันศุกร์ที่กล่าวถึงนะครับวันศุกร์ที่กล่าวถึงว่ามันชอบจะมารอบหวยวันศุกร์นะครับ ชอบจะมา บ่อยนะครับลองสังเกตดูตั้งแต่รอบวันศุกร์ถัดหน้านี้เป็นต้นไปนะครับ รอลุ้นดูก็แล้วกันนะครับว่าจะจริง หรือไม่อย่างไรนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูในแนวของส่วน เลข3ตัวกันนะครับเลข3ตัวก็จะวางให้ที่3ตัวก็จะวางไว้ที่8 0 2 8 5 2นะครับ892นะครับ 8 3 6 8 1 6 806นะครับ นี่คือส่วน3ตัวนะครับนี่คือล็อกของ2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับจะ อยู่ในโซนเดียวกันนะครับ จะอยู่ในโซนเดียวกันนะครับงวดนี้นะครับจะวางไว้แบบนี้นะครับตัวเลขแค่12คู่ชุดนะครับ ส่วน3ตัวก็จะวางไว้ที่6คู่ชุดนะครับทีนี้ก็จะมาวางเป็นตัวชุดที่ คาดการณ์ว่าเป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นก็จะวางเน้นให้ที่ตัวเลข ดังนี้นะครับ วางไว้หลักเลขเด่นสำหรับในสูตรที่เด่นเป็น2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับวางไว้ที่ชุดนี้ก่อนใครเลยนะครับ วางไว้ที่ชุดนี้ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ08นะครับ08 58นะครับ08 58หลัก6 36 16 06 96นี้ ยังไม่เน้นนะครับยังไม่วางนะครับ096ยังไม่วางนะครับจะวางไว้ที่36 16 06นะครับมาดูใน ส่วนหลัก2นะครับหลัก2ก็จะวางไว้ที่ เด่นที่คู่02ก่อนใครเพื่อนเลย02 02 52นะครับ02กับ52 1 2 3 4 5 6 7 7คู่ชุดนะครับ7คู่ชุดที่เหลืออยู่5คู่ชุดก็คือ38 96 90 92แล้วก็12นะครับเอาไว้เป็นชุดกันนะครับ ส่วนชุดที่วางเน้นเด่นให้วันนี้ก่อนก็คือ อยู่ที่วงกลมสีแดงนะครับวงกลมสีแดงเอาไว้แบบนี้ก็คือเป็นชุดที่ เน้นเด่นให้ก่อนนะครับรอวันพรุ่งนี้นะครับวันเช้าวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการนัด พบกับการไลฟ์สดหน้าช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยเหมือนดังเช่นทุกงวดทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็จะทำการจุดธูปไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดแล้วก็จุดธูปไฮไลท์สีให้นะครับวันนั้น วันพรุ่งนี้เช้าพบกันเป็นต้นไปที่ พบกันตั้งแต่เวลา8 นาฬิกา 7 นาฬิกานะครับ7 โมง 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็จะทำการไลฟ์สดแล้วก็ไฮไลท์สีให้แล้วก็จุดธูป เหมือนดังที่ทุกครั้งที่เคย ทำทุกวันจันทร์ทุกวันศุกร์พุธศุกร์นะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจะมีการ นัดพบกับสมาชิก FC ทุกท่านที่เคยติดตามนะครับ802 852 836 816 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7นะครับนี่คือชุดเด่น ที่เน้นให้ก่อน เอาไว้เป็นการบ้านก่อนนะครับในลำดับแรกนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้เช้านะครับมาพบ กันที่หน้าช่องนะครับกับการไลฟ์สดจุดธูปมงคลพ่อครูค้ำคูนพารวยแล้วก็จะทำการ ไฮไลท์สีจุดธูปแล้วก็เน้นนะครับเน้นเทนเน้นไฮไลท์สีให้ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับรอพบกัน เป็นประจำอีกเช่นเคยเหมือนกับทุกงวดทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ส่วนเลขธูปวันพรุ่งนี้เช้าจะ ลงเลขธูปช่องนี้ครับ เลขธูปรอพบกันกับการจุดธูปวันพรุ่งนี้เช้าลำดับที่11นะครับของคุณ ดับเบิลเอ ของคุณตองเอนะครับไม่ใช่ดับเบิลเอสิครับดับเบิลเอมันมี2ตัวเนาะ ของคุณตองเอนะครับ ลืมชื่อตองเออะไร Channel เนาะนอนลืมไปละนะครับคุณตองเอนะครับวันพรุ่งนี้เช้านะครับรอพบกัน เป็นคิวของคุณแล้วนะครับก็คือลำดับเลขธูปที่คุณเลือกไว้นะครับ เลขลำดับธูปที่คุณให้เกียรติเลือกไว้ในงวดที่ ก่อนหน้านั้นนะครับในรอบของวันศุกร์ ที่18นะครับ คุณตองเอ ได้ เลือกลำดับเลขธูปไว้ลำดับที่ 11 นะครับ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ต้องลำดับที่ 11 นะครับ เพราะว่าลำดับที่ 11 นั้นเป็นลำดับที่ถัดลงมาจากเลข 9 นะครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะครับ มอบสิทธิ์ให้คุณทันทีนะครับ ไม่มีการคัดเลือกหรือว่าไม่มีการเช็คสอบถามซ้ำรอบอีกทีนะครับ ถึงวันพรุ่งนี้เช้าก็จะจุดธูปมงคลพ่อครูค้ำคูนพารวยเล่มที่ 11 นะครับ ให้แก่คุณตองเอ ลืมชื่อเต็มคุณเสียนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ FC ประจำช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสมาชิก FC ทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปจนจบไปเดียวดีนะครับ รับชมคลิปจบแล้วนะครับช่วยส่งกำลังแรงใจด้วยการกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แก่ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปวิดีโอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีนะครับ เน้นที่ตัวนี้นะครับ เน้นที่ 6 นะครับ เน้นที่ 6 เน้นนะครับ เน้นที่หลัก 6 นะครับ ส่วน 8 นะครับ คือชุดรองนะครับ วิ่งรูดที่8 6 รอง 8 นะครับ 9 ก็คือตัวประกบหรือว่าตัวกันนะครับ ตัวกันนะครับ 8 นี้จะวางไว้ที่หลักร้อยนะครับ หรือ 2 ตัวล่างนะครับโปรดระวังนะครับ ระวังนะครับ ระวังเลขจะออกตัวเก่า หรือชุดเดิมก็ได้นะครับ ก็คือระวังนะครับ 89 นะครับ ชุดที่ระวังก็คือ 89 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เช้าพบกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิก FC ทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบไปด้วยดีกันทั้งหมดทุกท่านนะครับ ขอบคุณเอามากๆขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีกันทั่วหน้าทุกคนนะครับ รอลุ้น 2 ตัวตรง 3 ตัวตรงกันอีกครั้งนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและสวัสดีครับ